ครับ อันนี้จะเป็นวิธีในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว บาร์ เริ่มต้นด้วยการเราหมุนตรงนี้ครับ มันสามารถหมุนได้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเจออันนี้ เราก็ค่อยๆดึงออกมาครับ ดึงออกมาได้เลย เราจะเจอถ่านกระดุม2ก้อนครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตัวเขี้ยว นะครับ เราก็หาอะไรดันออกมาเฉยๆเนี่ยครับ ดันออกมา เราก็เอาแบตเตอรี่ถ่านกระดุม2ก้อนใหม่ครับ เอามาใส่ ฝั่งด้านนี้ครับ จะอยู่ด้านบนตรงสวิตช์นะครับ ดันเข้าไป แล้วก็ทดสอบนะครับ แล้วก็เอาเก็บกลับเข้าไปครับ แล้วหมุนกลับเข้าไปก็ เสร็จเรียบร้อยครับ